สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ วันนี้เราจะมาทำ Pick a Card กันในหัวข้อไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ วันนี้เราจะใช้ไพ่ไพ่ Oracle นะคะ กล่องนี้นะคะ กาลี Oracle คุณอาจจะนับถือหรืออ ไม่รู้จักหรือไม่นับถือท่านก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ เพราะเราจะอ่านจาก จากความหมายของหน้าไพ่ มาดูกันว่า ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ก็ ไพ่ใบนี้คือกองที่หนึ่งนะคะ ใบนี้กองที่สอง แล้วก็ใบนี้กองที่สาม ก็ให้เพื่อนๆใช้ความรู้สึก ใช้เซนส์หน้าหลังไพ่อาจจะเหมือนกัน แต่เพื่อนๆดูว่า กองไหนดึงดูดใจที่สุด เราก็ไปฟังคำทำนายว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ก็คือไพ่ใบนี้ มาดูกันว่าคุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่ มหาวิทยา ไพ่ใบนี้ แสดงว่าคุณเป็นคนมีสติปัญญารอบด้าน คุณพร้อมในการทำสิ่งที่จะเกิดประโยชน์กับตัวคุณได้อย่างเต็มที่ คุณใช้ชีวิตด้วยประสบการณ์ มากกว่าที่จะให้ใครมาบอกคุณว่าสิ่งไหนควรทำ สิ่งไหนไม่ควรทำ ถึงมันจะสมเหตุสมผลแค่ไหน แต่คุณก็เลือกที่จะไว้ใจตัวคุณเอง เลือกที่จะไว้ใจประสบการณ์ที่คุณเจอมามากกว่า คุณจะรู้ทันปัญหา คุณจะเข้าใจกับสิ่งที่คุณเจออยู่เสมอ ด้วยประสบการณ์ที่คุณเจอมา ความต้องการภายในของคุณนั้นมันจะนำมาซึ่งปัญญา และปัญญาของคุณก็จะนำพาผลลัพธ์ที่ดีให้กับคุณ จนคนอื่นอาจจะมองคุณว่าเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากเกินไป อาจจะถึงขั้นมองคุณว่าคุณหลงตัวเองมากเกินไป แต่คุณก็ยังที่จะเชื่อมั่นในความเป็นตัวตนของคุณอยู่เสมอ ว่าตัวคุณเองเท่านั้น ที่จะสามารถสร้างสิ่งต่างๆที่คุณต้องการได้ด้วยสติปัญญาของตัวคุณเอง บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกกังวลกับเสียงของคนรอบข้างอยู่บ้าง แต่มันก็ไม่ได้ทำให้คุณลดคุณค่าของตัวคุณเองได้เลย ไพ่อยากจะบอกว่าให้คุณมั่นใจและจงศรัทธาในตนเองว่า ถ้าสิ่งที่คุณทำนั้นไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ผู้ใด ไพ่อยากจะให้คุณมั่นใจและเดินหน้าต่อไป อย่าได้กลัวกับสิ่งใด เพราะความสำเร็จหรือสิ่งที่คุณปรารถนานั้นอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม ก็สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ ฝากกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกใบที่สองนะคะ คือกองนี้นะคะ มาดูกันว่าคุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่ภัทรกาลี สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่สอง เอ่อ ไพ่ใบนี้แสดงว่าคุณเป็นคนที่อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ คุณพร้อมที่จะเผชิญหน้าและก็ต่อสู้ดิ้นรนกับความท้าทายต่างๆมากมายในชีวิตของคุณได้อย่างแบบสง่างามมากๆ คุณจะเลือกใช้สติปัญญาความอ่อนโยนในการแก้ไขปัญหามากกว่าใช้ความรุนแรง คุณพร้อมมากในการใช้ชีวิต มันเหมือนกับว่านักโต้คลื่น นักโต้คลื่นเขาย่อมมองหาคลื่นในทะเลมากกว่าที่จะหลบหนี หรือ หรือไม่เข้าใกล้ แต่คุณพร้อมมันเหมือนสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองนี้เหมือนคุณพร้อมลุยมากๆ ไม่ว่าสถานการณ์ข้างหน้ามันจะเป็นยังไง หรือสิ่งที่คุณเจอจะเป็นยังไง ไม่ว่าเรื่องราวต่างๆที่จะเข้ามาในชีวิตคุณมันจะแย่มากขนาดไหน คุณก็สามารถที่จะรับมือกับมันได้อย่างเด็ดเดี่ยว เพราะว่าคุณเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน มันเหมือนกับว่าคุณ คุณเจออุปสรรคมามากพอแล้ว อุปสรรคและปัญหาต่างๆมันไม่สามารถที่จะทำร้ายคุณได้อีกต่อไป ช่วงนี้คุณอาจจะดูอยู่ในช่วงของนิ่งๆ ไม่ได้สะทกสะท้านกับ กับสิ่งใดๆ นิ่งซะจน เอ่อ ความนิ่งความเย็นของคุณน่ะ มันจะดูน่ากลัว คนอื่นอาจจะมอง อาจจะมองด้วยช่วงนี้คุณ คุณมีความเข้มแข็งภายในมากๆ คุณนิ่ง ความนิ่งของคุณ โดยที่ว่าคุณไม่ต้องทำอะไรนะ ความนิ่งของคุณมันจะช่วยปกป้องตัวคุณเอง ถึงแม้คนอื่น คนรอบข้าง หรือคนที่คิดไม่ดีอะไรกับคุณ เขาจะพยายามหาเรื่องคุณแค่ไหนอ่ะ เขาก็ไม่สามารถทำอะไรคุณได้เลย เพราะไพ่ใบนี้คุณจะดูแลและปกป้องตัวเองได้ดีมาก ก็สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สองก็คือใบนี้นะคะก็ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมรับฟัง ยังไงก็ฝากกดไลค์ ฝากกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองนี้นะคะ คือไพ่ใบนี้ใบที่สามนะคะ เรามาดูกันว่าเพื่อนๆได้ไพ่อะไร เพื่อนๆได้ไพ่ยุกาศักติ สำหรับคนที่เข้ามาเลือกกองนี้ ไพ่อยากจะบอกว่าคุณต้องเลิกยึดติดกับเรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวเดิมๆ ยึดติดกับความเจ็บปวดในอดีต มันทำให้คุณกลัวซึ่งอนาคต คุณจึงไม่สมควรที่จะอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ คุณต้องตั้งใจแน่วแน่ว่าจะขจัดสิ่งพวกนี้ให้ออกไป เพื่อที่จะเปิดรับเรื่องราวดีๆ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอนาคต คุณต้องเปลี่ยนแปลงชะตาของตัวคุณด้วยตัวคุณเอง คุณเป็นคนมีสติปัญญาที่ไร้ขอบเขต มีความสามารถมากกว่าที่คุณคาดคิด ไพ่อยากจะให้คุณปลุกพลังภายในตัวคุณขึ้นมาอีกครั้ง มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ จงเป็นคนที่เข้มแข็ง ต่อสู้กับอุปสรรคและปัญหา ที่คุณกำลังเผชิญอยู่ด้วยความกล้าหาญ จงอย่าให้อุปสรรคและปัญหาและความเจ็บปวดใดๆมาทำร้ายตัวคุณได้อีกต่อไป คุณคนใหม่กำลังจะบังเกิดขึ้นแน่นอน คุณจะเป็นคนที่เข้มแข็งขึ้น ไร้ซึ่งความอ่อนแออีกต่อไป มันถึงเวลาของคุณแล้วที่จะเปลี่ยนตัวคุณเองใหม่ จงอย่าได้กลัวต่อสิ่งใด สำหรับเพื่อนๆใบที่สามนะคะ ไพ่อยากบอก ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ ฝากกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ